ไม่ชอบคนไม่ดูแลตัวเองไว้เล็บยาวไม่ตัดเล็บแต่งตัวก็ควรจะแบบให้มันโอเคหน่อยไม่ใช่หยิบหยิบอะไรใส่ก็ใส่คือ keep character นิดนึงให้ตัวเองแบบดูดีนิดนึงแต่ไม่ต้องดูดีมากแค่ดูแลตัวเองให้มันแบบสะอาดสะอาดแค่นั้นอะไรเงี้ย
อืม ทำไมรู้สึกเหมือนโดนด่าไงไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเบฟครับ
สวัสดีครับ
คุณเบฟสะดวกเปิดกล้องไหมครับ
อ๋อสะดวกค่ะ
เปิด
เปิดได้เลยโอ้ยคุณเบฟสวัสดี
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเบฟครับ
รบกวนปิดกล้องได้ไหมครับ
<laughs> ไม่สบายใจเหรอ
ทำไมไม่
เดี๋ยวตามมันลุก
หลงในความสวยของคุณเบฟในแชทนี่ตื่นตระหนกตกใจกันไปหมดแล้วนะ
คุณเบฟอายุเท่าไหร่ครับคุณเบฟครับ
22ค่ะ
22เรียนจบยังครับ
ยังค่ะ ปีสี่ละค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่มชค่ะ
แสดงว่านี่ก็มาสายของป้าโครเอเชียอีกแล้วใช่ไหม
ไออาร์ตไออาร์ตมึงดูอะไรอะไออาร์ต
ผมกำลังจะเอาหน้าให้อยู่กับกองทุนบัวหลวงแล้วผมจะบอกน้องว่าค่าเทอมเนี่ยมีไหมพี่ได้เบิกกองทุนบัวหลวง
เออ
<laughs> ได้ลูกค้าด้วย
ชัดเจนเบฟโสดมานานแค่ไหนละ
เกือบปีค่ะ แต่ว่าก็มีคนแบบทักมาจีบอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ
โอ้โห
มีคนคุยโอเค
สเปคคนที่ชอบ
ชอบคนโตกว่าค่ะ ไม่แต่งตัวสกปรกแบบว่าดูแลตัวเองแต่งตัวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดินมานี่แอลกอฮอล์หึ่งมาเลย
แอลกอฮอล์แบบไหนอะคะ
แอลกอฮอล์พ่นนะคะหนู
อ๋อไม่แอลกอฮอล์ดื่มนี่คือโอเคหรือไง
อ๋อ ชอบคนตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบบาโบบา
แต่งตัวสะอาดแล้วไงอีก
อย่างพี่นี่พอได้ไหมถ้าเราตัดเรื่องมีลูกมีเมียไปแล้วนะ
เอาสะอาดนะพี่อาร์ตเขาพ่นแอลกอฮอล์ตลอดเวลาเลยนะ
ใช่
หรอเออแต่ว่าหนูชอบคนสูงนิดนึงอะ
หนูไม่ตอบคำถามเมื่อกี้แล้วหนูก็ข้ามมาเรื่องสูงนะ
ใช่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  เอาหัวแกกๆด้วย
<laughs>
นิสัยที่ไม่ชอบมีไหม
ไม่ชอบคนไม่มีกาลเทศะ
โอ้โหตายแล้วพวกเราตายแล้ว
<laughs> ไม่คือถ้าเล่นแล้วแบบว่ารู้เวลาอะไรเงี้ยแบบได้แต่ว่าบางทีแบบมันไม่ควรอะไรเงี้ย
ถ้างั้นต้องตัดพี่ทิ้งแล้วแหละ
ก็แบบว่า แต่ว่าก็ขอแบบพูดจาดีเอาใจเก่งดูแลดีมีเวลาให้
โอ
แล้วถ้าแฟนแบบคบแต่ว่าไม่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่เลยอ่ะได้ไหม
้
ไม่ได้อะค่ะเพราะว่า
ไม่ได้ไม่ได้
อื
หนูชอบแต่งตัว
ไม่ได้โอ้ไม่ได้เลยผม
ม
แต่งตัวอยู่แล้ว <laughs>
อ๋อ
เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
หนูชอบเวลาแบบได้คุยมากกว่าคุยแล้วแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ติดดื่มได้ไหมติดดื่ม
อืม
ก็ได้ปาร์ตี้ได้ค่ะ
เรื่อย
ได
ก็สายปาร์ตี้อยู่
้ แล้วเราเจ้าชู้เปล่า
ก็นิดหน่อยค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อ่า
ๆเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแต่ตอนนี้มีคนสมัครมาเต็มเลยนะหนูผมอาบน้ำทุกชั่วโมงเลยครับ
โบ๊ะบ๊ะไหมล่ะเขาถาม เนี่ย
ก็ลองมาคุยก่อนลองมาคุยก่อน
<laughs>
แสดงหนูคุยกับพี่ได้แหละถ้าอย่างนั้นหนูคุยกับพี่ได้
อา
แล้วแต่พี่มีลูกแล้วหรือเปล่า
เออเออ
ไม่ได้สักข้อเลย
อ้าวก็
<chuckles> มีคนถามว่าสะอาดหมดเลยแต่งตัวดีด้วยเดี๋ยวเขาติดเรื่องแบบ
<laughs>
<chuckles> สารเหยอย่างเงี้ยได้ไหม
ติดดมนิดนึงอะลุง
แต่ละคนนะนิสัยของผู้ชายที่ไม่ชอบ
เจ้าชู้อะไรอย่างงี้ก็ไม่เอาค่ะ
เอาแต่หนูบอกหนูเจ้าชู้ไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ไม่เอา
ก็ไม่คือหนูไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือแบบชอบเล่นชอบคุยได้อะไรอย่างเงี้ยคน
หนูเจ้าชู้ได้คนเดียวเหรอ
อืม
ที่มาเป็นแฟนถ้าขี้ห่วงเกินก็น่าจะอยู่ไม่ได้เท่าไหร่
ส่วนใหญ่ผู้ชายที่ช่องแชทเรานี่ขี้หวงทั้งนั้นเลยนะขนาดไม่ได้เป็นเจ้าของเขานะหวงไปทั่วเลยนะหวงใคร
<laughs> เลยเหรอ
เปิดวาร์ปหน่อยไหม โอเค
babe.ap
ว้าว
อืม
หนูรีวิวอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะรับงานรีวิวถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานเยอะกว่าพี่อีกนะลูก
จริงรูปรีวิวเพียบเลยอ่ะเบฟ
หนูเป็นคนที่หน้าสวยมากเลยเนาะ
อืมขอบคุณค่ะ
อย่างงี้เรียกว่าอะไรหมวยหมวยหรือคมหรือยังไงหนูชื่อจีนเปล่าลูกป๊าป๊าหม่าม้าอย่างงี้เปล่า
อ๋อมีนิดนึงค่ะพ่อเป็น
อ๋อ
คุณพ่อจีนเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่
แม่ไทยค่ะ
ของพี่คุณแม่กรี๊ด
แล้วพ่ออะ
พ่อเหยียบตีนค่ะพ่อเหยียบตีนค่ะ
<chuckles>
โบบะพอไหมคะ
นึกว่า
โบ๊ะบ้า
เอออะก็ขอให้เจอคนดีๆนะเลือกดีๆนะลูกเพราะว่าคนมันหลากหลายนะลูกนะ
ก็ สวัสดีค่ะคุณลิง
สวัสดีค่ะชื่อเต็มๆนะคะ
หนูอายุเท่าไหร่อ่ะฟอลลิง
โฟน25ค่ะ
มีพี่มีน้องไหม
ลูกคนเดียวค่ะ
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว
โอ้โฮ พ่อหวงแย่สิลูก
ไม่นะคะที่บ้านคือเลี้ยงแบบเปิดเลยแบบ open มากๆ
เปิดบ้านให้หนูเดินออกไปกินดินกินทรายอย่างเงี้ยเลยเหรอลูก
ฟรีมาก ใช่
ให้โจรขโมยเข้าบ้านได้เลยเปิดไปหมดอะใช่ไหม
ใช่ใครอยากเข้าบ้านก็ได้เลยผู้ชายเข้าบ้านคือ
ไม่ใช่เปิดบ้านอย่างนั้นสิลูก
แบบ
งั้นหนูไม่เห็นต้องโทรมาเลยลูกเดี๋ยวก็มีคนเข้าไปหาเรามั้งถ้าขนาดนั้นน่ะ
ยินดีมาก ที่ช่วงนี้มันช่วงโควิดใครมันจะเข้าออกได้ขนาดนั้น
อื
อ๋อล็อกไว้เนาะ
ม
ในแชตนี่บอกแล้วเราแพ็กลิงก์นะ
ใช่
<laughs>
ค่ะ
อืม
นะฟอลลิงสวัสดีจ้า
สวัสดี
ดีล
แต่ละสายนะ
ค่ะ
ูกแว่นนี่สายตาสั้นหรือว่าเอาลุกลูก
นะ
สายตาสั้นค่ะแต่ถอดก็ได้นะ
ไม่แต่ใส่ได้ใส่ได้ใส่ใส่
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยโอ้โหโวยวายกันขึ้นมาใหญ่เลยมาถอดแว่น
เออสั้นเยอะไหมโฟนลิงก์
ประมาณ200ค่ะ
มีเอียงไหมมีเอียงไหม
อ๋อ
เอียงค่ะ
หมายถึงตาเหรอ
พี่จะเอาอะไรเอียงอะ
สั้นเอียง
<laughs> เออ
ขอเอ็นลูก
เออพิซซ่า
พูดอะไรก็ได้
<laughs>
ใส่แว่นเราไม่โอเคเหรอคะ
ถามนะ
โอเคฟอลลิง
ผู้ชายจะชอบผู้หญิงใส่แว่น
ตรงแขนนั่นคือลำไยเหรอคะหรือว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
หึ
ลำไย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนลำไยติดแขนเหรอ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ลำไย
หรืออะไรอะ
เป็นรอยสักอะไร
อา
อ๋อเชอรี่ค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอมีเยอะไหมลูกในร่างกายขออนุญาตถามได้ไหมเป็นคนชอบไหม
อ๋อ
ชอบค่ะเยอะเยอะเต็มเลย
อย่างงี้ถ้าผู้ชายที่เข้ามาควรจะต้องชอบในเรื่องสักลายเหมือนกันด้วยไหม
ค่ะ คือแล้วแต่เขาเลยแค่แบบเราเคารพซึ่งกันและกันว่าเคารพในสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยควรโอเคหมดเลย
เออ
อืม
ถ้าไปด้วยกันได้ก็จะดีอะว่างั้นเถอะ
ใช่
สเปคต้อง
สเปคหนูเป็นยังไงบ้าง
ชอบคนที่ open นะหมายถึงว่าพูดกับเราได้ทุกเรื่องเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าคนที่แบบ
อืม
อืม
นิสัยจะแบบคล้ายๆเพื่อนอะไรอย่างนี้เราค่อยๆศึกษากันดีกว่าเพราะฉะนั้นในสเปคของโฟนก็เลยค่อนข้างที่ตอนนี้แบบไม่ได้
อืม
fix แล้วไม่ได้ตายตัวเราไม่ได้ดูคนที่ภายนอกอะเรามองคนที่ attitude มากกว่า
แล้วถ้าเกิดสเปคนี่คือเป็นคนชอบสัตว์เหมือนกันนี่คือได้คะแนนโบนัสเพิ่มไหม
ไม่ได้นะคะถ้าแค่ชอบสัตว์เฉยๆแต่ว่าพอเราคุยแล้วมันไม่ spark อะก็ไม่รู้จะฝืนไปทำไมแค่เรื่องชอบสัตว์อะค่ะ
อืม แสดงว่าก็ไม่เกี่ยว
แขนขวานี่สักโดเรมอนส่องไฟฉายแขน
ไม่เกี่ยว
อาเนี่ย
ซ้ายชิซุกะนั่งปราบผี
เฮ้ย
อืม
คือต้องถาม
ขาขวานี่สัก
มีไหม
ก่อนว่าแบบหลุดปะเนี่ย
เตอร์ไม้ไผ่ทะยานเมคี
อืม
ขาซ้ายสักโดเรมี่มีกำลังนี้ได้ไหม
โอ้โฮเอามาจากเน็ตด้วย
หลุดปะเนี่ยพี่ หลุดปะเนี่ยนอนน้อยนะ
หน้าอกสักโนบิตะนั่งปิดตา
เออๆเฮ้ย
อืม
ไจแอนพาดมาที่เบื้องหลัง
เฮ้ย
เบื้องหลังลงอักขระอังอังอัง
อืม
เฮ้ย
หน้าผากฝังโดเรมอนนอนกลนเอ่ยนี้ได้ไหมนี้ได้ไหม
เออ ได้เลยอันเนี้ยได้เลย
<laughs>
ถามไอ้กูเกิลมาด้วยแล้วมาครบเรื่องเลยนะ
โหครบเลย
แล้วภายนอกอะยังพอจะมีอะไรที่ชนะใจโฟนได้เป็นพิเศษอยู่ไหม
อ๋อจริงๆชอบคนหน้าตี๋ๆตาแบบเฉียวๆหน่อยหน้าดูร้ายๆนิดนึง
อืม
ตามันไปเฉียวกับพกส้นเท้ามาอย่างเงี้ยนับไหมครับ
อืม
บวมอย่างงี้
โอเคอันนั้นโอเคตาเขียวมาเลย
หน้าตี๋ร้ายๆหน่อยอย่างกันตถาวร
อืม
ประมาณนั้น
แต่เจเจนี่คือตาแบบ
เชิดเลยชี้เลย
ขีด มีคนบอกแขนขวา
แล้วเรื่องอายุมีผลไหมแขนขวาสักเลย
สักแอสตราเซเนกาแขนซ้ายซีโนแวคนะ
โอ้สักไฟด้วยเหรอ
ลูกควาย
สักไว้ด้วย
แขนขวา
แล้วเรื่อง
สำนักไหนอะ
สักแอสตราเซเนกา
เฮ้ย
อืม
แขนซ้ายหาวัคซีนตัวอื่นอยู่
<laughs> เรื่องอายุเป็นไงบ้างนะฝนลิง
จริงๆคนชอบคนอายุเยอะกว่าแบบ30 up อะไรอย่างเงี้ยคนก็อยากคบคนหรือว่าอยากคุยกับคนที่มีอายุเยอะกว่าด้วยความที่ว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานหรือว่าทัศนคติที่มันเปิดกว้างมากกว่าเราคนก็เลยแบบคิดว่าเราอะน่าจะเรียนรู้จากเขาได้ในส่วนหนึ่งเพื่อปรับมาใช้ในชีวิตของเราอะไรเงี้ย
เนี่ยยัง
ฝนลิงนี่ดูเป็นคนจริงจังเหมือนกันเนาะ
มันเป็นคนจริงจังเรื่องนี้
จริงจังเกินเหรอ
ไม่หมายถึงว่าซีเรียสกับเรื่องของความรักอ่ะ
ไม่ได้คิดว่าซีเรียสนะคะแต่คิดว่าการที่เราจะให้ใครเข้ามาในชีวิตสักคนหนึ่งอ่ะก็คงต้องสกรีนดีแหละมั้งไม่ได้แบบอะไรก็ได้ซีโนแวคก็ได้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เอามันก็ไม่โอเค
ตัวแขนซ้ายเมื่อกี้ไปเลยนะออกจากแชทไปเลยนะคุณสมชายบอกผม65ละบังรอน80มีลุ้นไหมครับ
<laughs> โอ้โห
นิสัยที่ไม่ชอบมีไหม
ไม่ชอบคนไม่ดูแลตัวเองภายนอกร่างกายตัวเองแบบไว้เล็บยาวไม่ตัดเล็บอะไรเงี้ยทำไมยูแบบ
อืม
ไม่ตัดเล็บวะอะไรเงี้ยแต่งตัวก็ควรจะแบบให้มันโอเคหน่อยไม่ใช่หยิบอะไรใส่ก็ใส่คือ keep character นิดนึงให้ตัวเองแบบดูดีนิดนึงแต่ไม่ต้องดูดีมากแค่ดูแลตัวเองให้มันแบบสะอาดสะอาดแค่นั้นอะไรเงี้ย
อืม ทำไมรู้สึกเหมือนโดนด่าไงไม่รู้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเขาไม่ได้ตัดเล็บแต่เขามีประกันชีวิตสัก100
เออ
ใบดูแลตัวเองมากๆเลยโรคภัยไข้เจ็บทำอะไรเขาไม่ได้แน่นอนเขาดูแลด้านนี้แทนได้ไหม
อืม
แต่เล็บยาวอย่างเงี้ยเหรอ
งอมาอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้โหได้ไหม
เป็นอะไรอะทำไมไว้เล็บยาวขนาดนั้นนะ
เป็นอะไรก็ถามเป็นอะไร
เป็นความชอบส่วนตัวไงโฟลิง
เราเจอนกอินทรีเนี่ยเราอีอีอีไม่ได้เลยมันเล็บยาวจังเลย
มึงจะจีบน้องอินซีหรือเปล่าล่ะ
ในแชทก็บอกถ้าเล็บงุ้มขนาดนั้นมึงโตมาแบบไหนเอาสภาพเป็นยังไงครับ
Work from home ไว้หนวดผมยาวใส่เสื้อบอลเกงขาสั้นอยู่บ้านนี่คือซึมกันหมดเลยดิ
อยู่บ้านก็ไม่เป็นไรมั้งถ้าอยู่สะอาดอาบน้ำอะไรเงี้ยก็โอเค
แต่คนเล็บสั้นเลยแต่ว่าด้วยสั้นด้วยกันกัดเล็บไปอย่างนี้ได้ไหม
นี่คือ
กัดจนแบบ
ไม่โอเคอะกัดทำไมกรรไกรตัดเล็บอันไม่กี่บาทเอง
อืม
เป็นอะไรก็ถามเป็นอะไร
<laughs> ยากจังเว้ย
เฮ้ยไม่ยากตัดง่ายกว่ากัดกูว่านะ
ก็
คนติดไงบางคนมันเคยตัวฉีกไง
กรรไกรก็มี10 บาทเองเอ้ย
ถ้าเกิดเป็นคนไม่ชอบตัดเล็บอะตัดให้หน่อยได้ไหม
เออ
ตัดได้ตะไบให้ด้วยเพราะว่า
อ๋อ
อยู่แถวไหนเนี่ย
โฟนอาจจะเป็นคนแบบชอบดูแลคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
นวดให้ได้ไหมหรือว่า
ใส่ service
พี่ต้องนวดให้
ไปร้านนวดดีกว่านะมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่า
โอเค
โอ้โห
เดทร้านนวดก็ได้นะคือคนก็ไปบ่อยร้านนวดอะไรอย่างเงี้ยเกิดโฟนนวดแล้วปากเบี้ยวแล้วทำไงอะไปทำลูกเต้าเขาปากเบี้ยว
แค่ เป็นอะไรก็ถามเป็นอะไร
<laughs> มันโดนเส้น
หนู พี่ว่าพี่เป็นคนเครียดแล้วนะหนูเครียดทุกเรื่องเหมือนกันเนาะ
<laughs>
Don't look at me เนี่ย
เฮ้ยอาทิตย์
สวัสดีคุณแม่สิลูกอาทิ
นี่
ฮะ
สวัสดีคุณแม่โฟนลิง
ตัว
โชคดีนะโฟนลิงนะขอให้เจอคนดีๆนะลูก
ค่ะโอ้ขอบคุ
ครับ
โอเค
ณค่ะ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ